Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round. I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you are listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Don't take this shit too personally, everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me.
สวัสดีครับพี่น้องแฟนตะกร้อทั่วประเทศไทยที่รักเขาทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องแฟนคลับสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญที่รักเคารพทุกคนนะครับนับเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่ฤดูกาลการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกของประเทศไทยซึ่งเป็นตะกร้อที่ถือว่ามีสีสันมากที่สุดในปัจจุบันของประเทศไทยนี้นะครับอำนาจเจริญเป็นสโมสรหนึ่งในจำนวน7แห่งที่ส่งเข้าแข่งขันในปีนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากผู้ใหญ่ใจดีจากพี่น้องแฟนคลับทั่วประเทศทั่วโลกนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่เราเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวอำนาจเจริญพี่น้องชาวพนาซึ่งเป็นสถานที่แข่งขันปีนี้เรามีความพร้อมทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักกีฬาสนามการแข่งขันสำคัญที่สุดแฟนคลับในพื้นที่ของอำนาจเจริญเราของอำเภอพนาเราพร้อมที่จะเชียร์พร้อมที่จะมาให้กำลังใจนักกีฬาตลอดนะครับการแข่งขันนี้นะครับเราคาดหวังไว้ว่าครั้งนี้เรา มีความฝันที่จะ ชิงแชมป์นะครับเพื่อให้แชมป์นะครับไทยแลนด์ลีกมาอยู่ที่อำนาจเจริญของเราให้ได้ก็ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านนะครับจากแฟนคลับทุกภาคส่วนมาร่วมชมร่วมเชียร์ในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วรุษบำเพ็ญผู้จัดการทีมสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญ สำหรับเป้าหมายในปีนี้แหละครับ ทีมของเราก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ ลุ้นแชมป์ในปีนี้นะครับ ด้วยศักยภาพนักกีฬาที่เรามีอยู่นะครับ บวกกับฟอร์มที่กำลังร้อนแรงนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะคว้าแชมป์มาครองให้ได้ในปีนี้นะครับ ต้องปลุกใจน้องๆนะครับ ให้เล่นทุกนัดเหมือนนัดชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็ให้รักษาฟอร์ม นะครับ การเล่นให้สม่ำเสมอนะครับตลอดระยะเวลาที่ทำการแข่งขัน 12 แมตช์นะครับ 4 เดือนเต็ม
It's time to trade up, live the life you want now, a life you don't doubt. I could give a fuck how, just get your grit out. Wake up, wake up, man, this life is a
วีเชียร์วานอน วานอนพิฆาต We love วานอน วานอนอำนาจเจริญ